สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้เนาะก็เป็นวิดีโอพิเศษนะครับที่คุณตาตวงดูด้าตาต้าดูดวงนะอยากทำขึ้นมานะครับ ก็เห็น ชาวต่างประเทศเนาะหลาย ๆ ท่านนะครับที่เขามารีวิว ไพ่ deck ต่างๆสำรับต่างๆนะครับ ซึ่งในวันนี้เนาะคุณตาก็ได้สั่งไพ่ deck นี้มานะครับ ซึ่งก็คือ The Muse Tarot นะครับ มีทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ใบเนาะแล้วก็มี guidebook ข้างในนะครับ โดย น่าจะสร้างหรือว่าวาดรูปเนี่ยขึ้นมาโดยคุณคริสแอนนะครับ โอเคอันนี้ก็ให้ดูเนาะว่ายังไม่ได้ผ่านการแกะอะไรมาเลยนะจ๊ะ ราคาก็อยู่ประมาณที่เท่านี้เนาะ ถ้าเป็น ยู เอส นะครับก็เป็น ยี่สิบหกจุดเก้าเก้า เนาะ ถ้าเป็นเงินแคนาดานะครับซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าเงินสกุลอะไรนะฮะ ก็เป็นราคาเท่านี้อ่ะ มาดูกันดีกว่าว่าข้างหลังเขาเขียนว่าอะไร เขาเขียนว่า expect magic exploration and inspiration เนาะเขาบอกว่า infused with a wildly eclectic spirit ซึ่ง ไม่เคยไม่เคยรู้ศัพท์คำนี้เหมือนกันนะครับ อือฮึ โอเคเขาบอกว่าเเขาจะโชว์เนาะ your path toward your path toward inspiration and magic with its bright symbolism and powerful muse energy แสดงว่าภาพต่างๆนะครับ คือจะเป็น muse energy เนาะ ซึ่งเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า muse energy ที่หมายถึงนี้คืออะไร เอ่อ จริงๆ แล้วคือที่ห้องเนี่ยไม่มี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ ไม่มี ตัว เอ่ม ที่แกะนะครับ เดี๋ยวก็จะพยายาม อ่ะ ฉีกขาดแล้ว เพราะว่าไม่มี เรียกว่าอะไรนะ ไอตัวที่มันแบบเลื่อนปื๊ดเลื่อนปื๊ดอะอ๋อ คัตเตอร์ คัตเตอร์ เออ ไม่มีคัตเตอร์ นี่นะครับ ก็จะแกะออกมาเป็นอย่างนี้ เนาะ เราก็จะได้มาดูพร้อมกันว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็ค่อยๆเปิดขึ้นมา อันนี้ก็กล่องเขาเนาะ อันนี้นะครับก็เป็น guidebook guidebook ของเขาใช่ไหมเอ่ย มาดูกันว่าข้างในเป็นอย่างไรนะครับ เขาก็มี เขียนให้นะเนาะว่าแบบความหมายแต่ละใบ เออ Hello Muse คือยังไง Introduction to นี้ แล้วอะไรเอ่ยคือ Muse เนี่ย อันนี้คือคุณตาเนี่ยต้องมาอ่านแล้วว่าพลังแห่ง Muse ที่เขาเขียนไว้อยู่นะว่า Muse Power Muse Energy เนี่ยคืออะไร เดี๋ยวขออนุญาตทิ้งขยะแป๊บนึงนะ โอเคทิ้งแล้วเรียบร้อย โอเค ก็จะมีสูตรเนาะ อย่างที่เรารู้คือเขาเรียกว่าสูตรเนาะครับ เป็นชุด ชุดไพ่ไม้ ไพ่เหรียญ ไพ่ถ้วย ไพ่ดาบเนาะ อ่ะ แล้วเราก็มาดูกัน อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ความหมายเนาะ โดยรวมครับ ก็จะมีอะไรเอ่ย เนี่ยขึ้นมาให้เห็นเป็นประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวไว้ค่อยมาอ่านกันแล้วกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ เรามาดูกันที่ไพ่กันเลยดีกว่า โอ้ สวยงามเนาะ สีสันสดใส อันนี้นะครับ ข้างในเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ เนาะ อันนี้นะก็จะเป็นหลังไพ่นะครับ หลังไพ่ สวยมากทุกคน I love it ชอบ ก็จะแกะออกนะครับ เป็นที่เรียบร้อย อ่ะ อันนี้มาดูหลังไพ่กันก่อน อ่า เห็นเนาะ เห็นเนาะ อันนี้ข้างๆนะครับ เป็นกระดาษเขาเนี่ยก็จะเป็น กระดาษที่ค่อนข้าง มันนะ สับง่ายนะ ผมว่าสับง่ายนะ คุณตาเนี่ยว่าสับง่าย เออเนี่ย จะเป็นอย่างนี้ โอเค ที่ยังที่ยังไม่สับให้ดูเพราะว่าเราต้องมาดูใบแรกกันก่อนนะครับ ก็จะไล่ไปเรื่อยๆเนาะ ทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ใบอะนะ มา อันนี้ทุกคนพร้อมเห็นกันหรือยัง พร้อมเริ่มปุ๊บ อ่า อันนี้นะฮะ เดี๋ยวจะทำการทำยังไงดีกับอันนี้ อันนี้เอาไว้อย่างนี้แล้วกันเนาะ โอเค ก็มาดูกันดีกว่านะครับ ใบที่หนึ่งเนาะ The Fool เบอร์ศูนย์นะครับ เบอร์ศูนย์โอเค ใบที่สองนะครับ The Magician สวยงามเนาะ คือถ้าเป็นไพ่ deck อื่นนะครับ ก็มาบอกความรู้กันนิดนึงเนาะ ก็จะเป็นไพ่ไม้ดาบถ้วยเหรียญนะจ๊ะ อันนี้เขาก็แบ่งออกเป็นสี่ทำยังไงดี ความความหน้าแล้วกันเนาะ ความหน้าต้องอย่างนี้ โอเค ต่อมาเป็น The High Priestess นะครับ The High Priestess อ่าก็มีสัญลักษณ์พระจันทร์ มีอักษรรูนขึ้นมาด้วยทั้งหมดเลย เห็นไหมเอ่ย อันนี้ใครจำได้บ้างว่าเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องคว่ำหน้าสิเนาะนะอันที่สามนะครับคือ The Empress The Empress อ่าเห็นป่ะเห็นป่ะ มีโลกด้วยนะ มีดาวเสาร์นะครับ เออ จริงๆ คุณตาก็รู้แค่โลกกับดาวเสาร์แหละครับ <laughs> จำไม่ได้เหมือนกันเนาะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย The Emperor นะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะแปลกไปกว่า deck อื่นๆ นิดนึงเนาะ เพราะปกปก เอ๊ะ ใช้คำว่าปกติหรือว่าปกตินะ ปกติเนาะ ก็จะเป็นไพ่ผู้ชายนะครับ The Emperor เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวคุณตาเนี่ยขอไปอ่านก่อนแล้วกันว่าพลังแห่ง Muse คืออะไรนะครับให้ดูนะครับ สีเขาก็จะคล้ายๆคลึงกันอยู่เนาะ ใบที่ห้านะครับ The Hierophant Hierophant อ่าไพ่พระสังฆราชนะครับ ใบที่หกนะ เป็น The Lovers นะครับ ถูก represent ด้วยมีปีกของนางฟ้าด้วยจำได้ไหมถ้าใครจำได้นะครับ เขาก็จะมีเสาสองข้างเนาะ ซ้ายขวาชายหญิงอะไรประมาณนี้นะฮะอ่ะต่อไป The Chariot จ้ะ ม้ามีหลายตัวเลยนะครับ มีม้าหลายตัวเลยอ่าต่อไป Strength ก็ยังคงคล้ายๆเดิมไว้อยู่เนาะ เป็นพี่สิงโตนะครับพี่สิงโตอุ้ยนึกถึงพี่สิงโตนำโชคเลย ไปฟังเพลงกันต่อ ต่อไป The Hermit นะครับ The Hermit เนาะอืมให้ดู โอเค ต่อไปครับเป็น Wheel of Fortune นะครับ เขาก็ใช้ชื่อว่า The Wheel เนาะ The Wheel อันนี้เขาก็จะ represent ด้วยดวงจันทร์ต่างๆนะครับ ที่เวลาดวงจันทร์เขาเคลื่อนตัวไปเนาะ แล้วก็ช่วงเวลาที่เราจะมองเห็นดวงจันทร์เต็มดวง แล้วก็ค่อยๆหายไปแรมอะไรอย่างนี้ต่างๆเนาะ อันนี้เขาก็จะให้เห็นว่าเออมันเป็น cycle นะ โอเค ต่อไปนะครับใบที่ สิบเอ็ด แล้วเออไม่ใช่ใบที่ สิบเอ็ด ใบที่ สิบสอง แต่หมายเลข สิบเอ็ด นะครับ ก็คือ justice เนาะ justice เขาก็จะให้เห็นเห็นไหมสัญลักษณ์ตราชั่งเนาะอย่างที่เราได้เห็นกันบ่อยๆนะฮะ ต่อไปนะครับเป็น Hang Muse อ่าไม่ใช่ The Hangman แล้วนะ เป็น Hang Muse แทนนะครับอืม ต่อมาครับใบที่หมายเลข สิบสาม เนาะไพ่ Death นะครับไพ่ Death เออให้ความขลังดีเนาะใช่ไหม มีความขลังอยู่ข้างในเนาะ ต่อไปใบที่ สิบสี่เอ่อหมายเลข สิบสี่ ครับ Temperance อ่า มีสัญลักษณ์ดวงจันทร์ด้วยนะมีพระเอ่อมีพระอาทิตย์อยู่ข้างในนี้ด้วย ต่อมาเป็น The Devil ครับ The Devil อ่า มีความร้อนแรงมีความร้อนระอุอยู่ข้างในนี้เนาะ จำได้ไหมมีคล้ายๆกับไพ่ The Lovers เลยนะครับไพ่ The Lovers เนาะ ต่อไปครับใบที่หมายเลข สิบหก ครับ The Tower อ่า เรียบร้อย ใบที่ สิบเจ็ด ครับ The Star The Star สีสันสวยงาม ต่อไปใบที่ สิบแปด ครับ The Moon พระจันทร์ดวงใหญ่มากอ่า ใบที่ สิบเก้า นะครับ The Sun สีเหลืองมาเชียสวยเลิศเชิดนะครับ เป็นเหมือนคล้ายๆ ดอกทานตะวันเลยเนาะ The Sun ต่อมา Awakening ครับ Awakening Awakening คือ judgment คือการตื่นรู้เนาะ คือเรารู้เรารับทราบอะไรสักอย่างหนึ่งมาแล้วเนาะ แล้วก็จริงๆ แล้วมีช่องที่น่ารักมากๆ เลยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนไปติดตามเนาะ คือ Awakening Journey นะครับ คุณตาชอบไปฟังพี่เขาพูดมากเลย ต่อมาครับเป็น The World Cosmos นะครับ Cosmos หรือว่า Cosmos นะครับ ไพ่โลกเนาะ ต่อไป Ace of Inspiration นะครับ ซึ่งคุณตาเนี่ยมีความเชื่อมั่นว่า Inspiration ในที่นี้เขา represent ไปถึง Ace of Wands นะครับ โอเค การเริ่มต้นของการมี inspiration เนาะ อันที่สองครับ Two of Inspiration ก็เริ่มแบบจำได้ไหมเอ่อสองไม้นะครับ เขาจะถือรูปโลกไว้อันหนึ่งเนาะ ก็เกี่ยวข้องได้กับ การมีกล้องส่องทางไกลเหมือนกันนะครับ ต่อไป Three of Inspiration ต่อไปนะครับ Four of Inspiration Happy อ่าต่อไป Five Inspiration นะครับ ต่อไป Six เอ่อ Six of Inspiration ต่อไปเป็น Seven of Inspiration Eight ครับ eight nine ten เอ๊ะ หรือว่า inspiration คือไพ่ถ้วยเดี๋ยวคุณตาขอดูนิดนึงนะ สามสิบสอง ขอดูนิดหนึ่ง อ่ะจริงๆด้วย Eight of Wands นะครับ มา Wands ก็คือ inspiration เนาะ Cups นะครับ ก็จะเป็น emotions นะ ถ้าเป็น Swords ก็คือเป็น voices ถ้า Pentacle ก็คือเป็น material นะครับ โอเค ถือว่าเรานี้จำได้นะครับ อันนี้ก็เป็น Knight of Inspiration เนาะ เป็น Queen of Inspiration นะครับ อันนี้คือ Muse of Inspiration เป็นธาตุไฟเลยเห็นไหมเท่เนาะต่อไปนะครับเป็น Eight of Emotions ไพ่ถ้วยแล้ว อันนี้เป็น Two of Emotions มีปลาเนาะ represent ว่าเป็นไพ่ธาตุน้ำนะครับ ต่อมาคือ Three of Emotions นะครับ ต่อไป Four of Emotions Five of Emotions ดูดูดูดีอะชอบ Six of Emotions ต่อไปเป็น Seven of Emotions มีปลาเนาะมีน้องปลาทองนะครับ น้องปลาทอง Eight of Emotions Nine of Emotions Ten of Emotions Page of Emotions มีเป็นปลาหมึกด้วย Knight of Emotions Queen of Emotions สุดท้ายนะครับเป็น Muse of Emotions อ่ามีไพ่ธาตุน้ำเต็มที่ ต่อไปครับ Eight of Voices คือ Eight of Swords นั่นเอง Two of Voices อ่า Three of Voices Four of Voices Five of Voices Six of Voices Seven of Voices จิ้งจอก represent ความเจ้าเล่ห์เนาะ Eight uh, of Voices คล้ายๆเดิมเลยเนาะที่เป็นแปดดาบปักอยู่นะครับ ถูกมัดไว้เนาะ Nine of Voices Ten of Voices ถูกปักเนาะถูกปักไว้ที่กลางหลัง Page of Voices Oops อุ้ยรูปนี้สวยนะครับ สวยเนาะ Nine of Voices เป็นธาตุลมเนาะดาบเขาเป็นธาตุลม Queen of Voices and then the last one is Muse of Voices อ่าต่อไปครับเป็น Eight of Material นะครับ ก็คืออะไรเอ่ย คือเอ่อ Eight of Pentacles Eight of Pentacles นั่นเองเนาะ แล้วก็เป็น Two of Materials จำได้ไหมเป็นเหรียญ Three of Materials Four of Materials Five of Materials Six of materials, Seven of materials, Eight of materials, Nine of materials, Ten of materials, Page of materials, Knight of materials, Queen of materials, and the very very last one is is what is the Muse of materials. โอเค เห็นไหมว่ามันเป็น อ่า เขาเป็นไพ่ธาตุดินเนาะ ก็ represent ด้วยต้นไม้ต่างๆ ของต่างๆ วันนี้นะครับก็จบแล้วสำหรับคลิปรีวิวแกะกล่องเนาะไพ่ Muse Tarot นะครับ The Muse Tarot เนาะโอเค ก็ขอบคุณมาก ๆ นะครับ ที่ยังติดตามคุณตาตวงมาโดยตลอดนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสอีกเดี๋ยวจะหยิบไพ่สำรับอื่น ๆ นะครับ ที่คุณตามีอยู่แล้ว เอาออกมารีวิวให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็ได้ดูกันเนาะ